ท่ารำประจำชาติไทยสวยวิไลชาติใดจะปานสืบทอดกันมาช้านานสืบทอดกันมาช้านานโลกกล่าวขานถึงนาฏศิลป์ไทย จีบง่ายง่ายไปจีบความตั้งวงลงตามแล้วไล่รำกันไป เมขลาลอแก้วแวววาย เมขลาลอแก้วแวววายแล้วรำสายโยกย้ายไปมา ท่ารำประจำชาติไทยสวยวิไลชาติใดจะปานสืบทอดกันมาช้านานสืบทอดกันมาช้านานโลกกล่าวขานถึงนาฏศิลป์ไทยจีบง่ายง่ายไปจีบความตั้ง
อ่าสวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้นะครับเรา พบกันอีกแล้วนะครับ ในคลิปวิดีโอ วิชาดนตรีและนาฏศิลป์นะครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ นะครับ อ่าตั้งแต่เปิดเรียนมาเนี่ยเรายังไม่ได้พบกันเลย คุณครูเพิ่งจะทำคลิป เพราะว่าไม่มีเวลาเลย เพราะคุณครูต้องตามงานเด็กที่มาเรียนนะครับ ที่ค้างงานให้หมดก่อนนะครับ แล้วคราวนี้คุณครูก็จะมาทำคลิปสอน ในชั้นป .สี่ คลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่คุณครูจะสอนนักเรียนชั้นป .สี่ เฉพาะคนที่ ไม่ได้มาโรงเรียนนะครับ คนที่ออนไลน์อยู่บ้าน อ่าหรืออาจคนที่ผู้ปกครองเนี่ย หรือครอบครัวของนักเรียนเนี่ยยังฉีดยาไม่ครบ แล้วก็ยังมาโรงเรียนไม่ได้ก็เลยต้องออนไลน์นะลูกนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่ไม่ได้มาโรงเรียน ก็ขอให้ดูคลิปอันเนี้ยนะครับ แล้วก็ทำงานส่งตามคลิปนี้ที่ครูสอนนะครับ แต่สำหรับนักเรียนที่มาโรงเรียน คุณครูได้สอนไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นคลิปเนี้ยคนที่มาโรงเรียนเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ย นักเรียนไม่ต้องดูนะลูกนะแล้วก็ไม่ต้องทำงานตามคลิปนี้ส่งคุณครูนะเพราะว่าคุณครูสอนนักเรียนแล้วคุณครูให้นักเรียนทำในห้องทีละคนไปแล้ว คุณครูให้คะแนนไปแล้วนะครับนั้นนักเรียนไม่ต้องทำแล้วนะลูกนะให้เฉพาะคนที่ไม่ได้มาโรงเรียนทำเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ไม่ได้มาโรงเรียนนะครับที่เรียนออนไลน์อยู่บ้าน ต้องดูคลิปนี้แล้วก็ทำงานส่งคุณครูตามคลิปนี้นะลูกนะส่วนคน ที่มาโรงเรียน พอเปิดเข้ามาดูปิดไปได้เลยเพราะหนูทำแล้ว หนูทดสอบไปแล้วคุณครูให้ทำให้ดูทีละคนในห้องไปแล้ว นะครับเข้าใจตามนี้นะครับนะอ่ะ สำหรับคลิปนี้นะครับคุณครูก็ให้นักเรียนที่ต้องออนไลน์อยู่บ้านที่ไม่ได้มาโรงเรียนเรียนนะครับ เนื้อหาที่เราจะเรียนกันนะครับก็เป็นเรื่องนาฏศิลป์ต่อ นะครับคราวก่อนที่เราเรียนออนไลน์กันไปเราเรียนเรื่องภาษาท่าเนาะเออไม่ใช่ไม่ใช่พูดผิดภาษาท่าอานาฏยศัพท์เบื้องต้นเนาะก็พวกจีบคว่ำจีบหงายจีบปรกหน้าจีบปรกข้างวงบน วงกลางวงล่างวงหน้าเราเรียนไปแล้วนะครับคราวนี้เนี่ย วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องภาษาท่าทางนาฏศิลป์ ภาษาท่าคืออะไร ภาษาท่าก็คือการ ใช้ กริยาอาการของร่างกายของเรานะครับทำสื่อความหมายแสดงอารมณ์ต่างๆนะครับ โดยผ่านท่ารำเราจึงเรียกว่าภาษาท่าเพื่อให้คนดูเพื่อให้ตัวละครที่เราแสดงด้วยกันเนี่ยสื่อสารเข้าใจใช่ไหมครับอย่างนักเรียนเคยดูลิเกไหมล่ะลิเกเนี่ยเวลาเขาร้องไห้เขาก็มีท่าของเขาเวลาเขาหัวเราะเขามีท่าของเขาจะไปจะมาเขาก็มีท่าทางคนดูก็รู้ว่าอ๋อตัวนี้เขากำลังร้องไห้นะนางโกงกำลังโมโหนางเอกกำลังร้องไห้นะเพราะเขาทำท่านี้เราก็รู้เลยว่าเนี่ยแหละ คือบทบาทการใช้ภาษาท่า นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราจะมาเรียนภาษาท่าเบื้องต้นกันง่ายๆ ที่จะให้นักเรียนทำวันนี้คุณครูเอาแค่สามท่าพอ สามท่าพอนักเรียนจะต้องถ่ายรูปส่งคุณครูนะครับนักเรียนจะต้องถ่ายรูปส่งคุณครูสามรูป นะครับ เมื่อดูคลิปนี้จบแล้วนะครับต้องถ่ายรูปส่งคุณครูสามรูปนะลูกนะอ่ะเรามาดูท่าที่หนึ่งภาษาท่าที่เราจะเรียนกันในวันนี้ในคลิปนี้นะครับอันที่หนึ่งก็คือท่าตัวเราตัวเราตัวฉันตัวของเราเองตัวของเราตัวเราเนี่ยก็คืออย่างเราจะใช้ในการแนะนำตัวอย่างเช่นนักเรียนเคยดูลิเกไหมเวลาเขาเขาแนะนำตัวเองอะตัวข้าพเจ้ามีนามว่าอย่างเงี้ย เขาทำท่ายังไง อ่ะเรามาดูกันท่าตัวเราท่าเตรียม นักเรียนเท้าเอวไว้แบบนี้นะครับนักเรียนเท้าเอวสะเอวไว้ ใช้มือซ้ายนะครับมือซ้ายมือซ้ายมือซ้ายอันนี้คือมือซ้ายของครูนะเวลานักเรียนดูนักเรียนดูทาง คอมหรือทางโทรศัพท์เนี่ยอาจจะเป็นมือขวาแต่ความจริงแล้วของครูนี่คือมือซ้ายเพราะฉะนั้นเวลานักเรียนทำเวลานักเรียนถ่ายรูปเอามือซ้ายของตัวเองไม่ต้องเอามือซ้ายของครูนะลูกนะใช้มือซ้ายของตัวเองทำ มือซ้ายจีบจีบแบบไหนครูสอนไปแล้วแบบนี้ครูเคยสอนจีบไปแล้วจีบเข้าหาตัวแบบนี้ จีบหงายเข้าหาตัวแบบนี้ อ่ามือนี้เท้าเอวไว้นะครับอันนี้คือท่าตัวเราเห็นไหม จีบอย่างนี้นี่คือท่าตัวเรา นี่จีบเงี้ยตัวเรา อันที่หนึ่งคือท่าตัวเรา เห็นไหมครับเอาใหม่ ท่าตัวเราแล้วเดี๋ยวใช้มือซ้ายจีบมาเลยจีบหงายที่อกเข้ามา อันนี้คือท่าตัวเรา นะครับนักเรียนก็ถ่ายรูปเลย นักเรียนก็ทำท่านี้แล้วก็ถ่ายรูปเลยแกลก แล้วก็ส่งครูมาหนึ่งรูปแล้วนะท่าตัวเรานี่ค่ะท่าตัวเรานะครับ ต่อไป ท่าที่สองที่เราจะมาเรียนรู้กันก็คือ ท่ารักรักรอเรือไม่หันอากาศกอไก่อ่านว่ารักท่ารัก ทางนาฏศิลป์ทำอย่างไรนะครับนักเรียนก็ใช้มือทั้งสองมือ แบบนี้ติดกันนะครับ เหมือนจะตั้งวงนี่แหละนิ้วติดกันเลยเก็บปลายนิ้วก็หาฝ่ามือแบบนี้นะครับเอามือทั้งสองมือเนี่ย ไขว้ประสานกันนะครับ ที่หน้าอกโดยให้มือทั้งสองเนี่ยทาบอยู่ที่ฐานไหล่แบบนี้ นะครับเนี่ยตัวเรา เอ้ยผู้ผิดท่ารักท่ารักนะครับแบบนี้คือท่ารัก แบบนี้อันนี้คือท่ารัก นะครับเอาใหม่นะเท้าเอวไว้ ปึ๊บไปท่ารัก นี่อันนี้คือท่ารัก ไหมครับนี่คือท่าที่สองคือท่ารักนักเรียนก็ทำท่านี้นักเรียนก็ถ่ายรูปกรัก ส่งมาให้ครูเป็นบานที่สองท่ารัก นี่นะครับท่ารักเห็นไหมเนี่ยท่ารัก เนี่ย ท่ารักนะครับ ต่อไป ท่าที่สาม นะครับ ท่าตัวท่านบ้างมีตัวเราแล้วก็ต้องมีตัวเธอตัวคุณตัวท่านทำยังไง นะครับ เท้าเอวไว้ ใช้มือ ไหนก็ได้เพราะว่าเราจะไม่จีบอ่ะคุณครูจะใช้มือนี้นะครับตัวท่านก็คือยกมือขึ้นตะแคงฝ่ามือแล้วก็ แบบนี้นะครับเนี่ยถ้าตัวท่าน อืม ในกริยาแบบนี้ถ้าเกิดมันขยับเนี่ยเราเราจะเรียกว่าไว้มือ นะครับนี่คือท่าตัวท่านนี่อ่าเอาใหม่นะครับเท้าเอวไว้อ่ะท่าตัวท่าน ปึ้มอ่ะ ท่าตัวท่าน ปึ้งเห็นไหม นะครับเพราะฉะนั้นท่าที่สาม นักเรียนก็ถ่ายรูปนักเรียนก็เท้านักเรียนก็มือนี้เท้าเท้าเอวไว้แล้วอีกมือนึงนักเรียนก็ตั้งอย่างเงี้ยแล้วก็ถ่ายรูปแกลก เป็นรูปที่สามส่งคุณครูมานะครับอ่ะคราวนี้เรามาทบทวน ท่าที่หนึ่ง ท่าตัวเรา ท่าที่สองท่ารัก ท่าที่สามท่าตัวท่านหรือตัวคุณ เห็นไหมครับ ในกรณีที่นักเรียนถ่ายรูปนะลูกนะนักเรียนก็ท่าตัวเรานักเรียนก็ทำอย่างเงี้ยแล้วก็แกลกหนึ่งรูป ท่าที่สองนะครับท่ารักนักเรียนก็ทำอย่างเงี้ย แกลกสองรูป แล้วท่าที่สามนักเรียนก็ทำแบบนี้ นักเรียนก็แกลกสามรูป ส่งคุณครูทางไลน์ส่วนตัวแต่ถ้าเกิดนักเรียน อยากจะบอกว่าครูขาครูครับถ่ายรูปมัน basic basic หนูจะอัดวิดีโอเลยแล้วทำให้คุณครูดูเลยสามท่า โอเค ใครอยากจะอัดวิดีโอมาย่อมได้นักเรียนก็อัดวิดีโอส่งครูได้เลยครูไม่ซีเรียสจะถ่ายรูปก็ได้หรือจะอัดเป็นวิดีโอส่งคุณครูก็ได้ยิ่งอัดวิดีโอเนี่ยครูยิ่งชอบเลยแสดงว่านักเรียนเนี่ยมีความสามารถแสดงว่านักเรียนเนี่ยเก่ง สามารถทำท่าเคลื่อนไหวได้นะครับครูจะให้คะแนนเยอะๆเลยด้วยนะครับอ่ะเอาใหม่นะครับคราวนี้เราจะมา ทำทั้งสามท่า เรารักเธอ ดูนะครับอ่ะเนี่ย เรา แล้วก็มารัก รักแล้วก็เธอ เธอหรือตัวท่านเห็นไหมครับเป็นภาษาท่าบอกรักเรารักเธอนะโดยใช้ภาษาท่าทางนาฏศิลป์สามท่าที่เรียนไปวันนี้ก็คือ ท่าตัวเราท่ารักแล้วก็ท่าตัวท่านเป็นเรารักเธอเอาใหม่นะครับ เราแล้วก็มา รัก แล้วก็ เธอ อ่าเห็นไหมครับเป็นการสื่อความหมายโดยใช้ร่างกายของเราเนี่ยแหละแสดงออกนะครับเราจึงเรียกท่าทางเหล่านี้ที่สื่อความหมายเนี่ยว่าภาษาท่าทางนาฏศิลป์ไทย นะลูกนะเพราะฉะนั้นในวันนี้อย่าลืมนะครับดูคลิปของคุณครูจบแล้วให้นักเรียนนะครับถ่ายรูปสามรูปก็คือท่าตัวเราท่ารักแล้วก็ท่าตัวท่าน ส่งคุณครู แต่ถ้าเกิดใครไม่อยากถ่ายรูปอยากแสดงความสามารถโดยการอัดเป็นวิดีโอ แบบเคลื่อนไหว ก็ส่งมาให้คุณครูได้เลยนะครับคุณครูอยากจะดู ว่านักเรียนเนี่ยเก่งมีความสามารถแค่ไหน นะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะลูกนะ ดูจบแล้วรีบทำส่งคุณครูมาเลยคะแนนรออยู่นะครับส่วนคนที่มาโรงเรียนเรียนไปแล้วอาทิตย์ที่แล้วไม่ต้องทำแล้วนะลูกให้เฉพาะคนที่ออนไลน์เท่านั้นนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับคุณครูก็ต้อง บอกขอลานักเรียนไปก่อนนะครับ ครั้งต่อไปเรื่องอะไรนั้นเดี๋ยวคุณครูจะแจ้งไปทางไลน์ กลุ่มของดนตรีนาฏศิลป์ป .สี่ นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ